โยกขวา โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา
อย่าไปอย่าไป
ยืดอกยืดอกดิครับยืดอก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 ดิครับยืดอกยืดอกก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำก้มต่ำ
นี่แหละครับเทศกาลที่รอกันมาหนึ่งปี ปีใหม่ที่ไม่มีการสังสรรค์เฮฮาครับ
หูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหูของพี่
ต้อนรับพี่น้องหนุ่มหล่อสาวสวยทั่วไทยนะฮะ กักตัวกันก็มันกันได้ครับผมยาวบ้าน วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามดีเจออฟและเก่ามาตลอดปีครับผม
ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำ
บรรยากาศแบบนี้จัดไปอย่าให้เสียเติมเหล้าเติมเบียร์นะครับพี่น้องฮะ
นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
เชิบเชิบ
หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
เอาปีใหม่คนไหนยังมีแฟนคนเดิมอยากมีแฟนเพิ่มส่งเสียงมาหน่อยแล้ว วันนี้ เอฟ ซี หลายท่านกระซิบกันมานะฮะ ปีใหม่ทุกปีก็ยังไม่ค่อยสุดนะครับเพราะว่าลุงยุทธเราอยู่อีกนานนะครับพี่น้อง เอาชมรมคนที่เรารายงานตัวด้วยครับผม รับในทีมงานรถเครื่องเสียง ทีมงานเครื่องไฟจะได้แบบเร้าใจได้เลยครับผม ช่วงบรรยากาศโควิดนะครับมันกับเพื่อนสนิทที่บ้านนะฮะ จัดจ้านกันแบบมินิมินิฮะ
โอ้ลั่นลั่นครับเสียงสุดยอดครับ
ความมันไม่ค่อยมีให้ชม ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม อดจับนมโคตี้ก็ไม่ได้แจกติ๊บนะครับปีนี้ก็ไม่ว่ากันนะหนึ่งปีฮะ ปีใหม่รอมาทั้งทีเอามากินบะหมี่อันนี้นี่ก็ไม่ใช่
ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ โอ้โห รถตู้บังเสียงหายหมดเลย